ให้โอลิเซ่ โอลิเซ่ โอลิเซ่หลบฟันได้มาได้เฮ้ยเลนเช็คมาแล้วยิงเลยดิโอ้โห มูเซล่าครับผม หลบแม็กไกวอุ้ยได้มาสอง อุ้ยได้มาสามแล้วยิงเลยดิโอ้โหมูเซล่า โอเคนะผมมาอยู่ที่ part 2แล้วนะก็ part แรกกับ part 2เนี่ยห่างกันประมาณ 4-5 วันเลยนะเพราะว่า <coughs> คือผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาว่างนะเจอทีมฟูลิเวอร์พูลเนี่ย เอาวะนะเป็นตำนานลิเวอร์พูลเต็มเลย นะครับผม และนี่ครับผมทีมเรา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในระหว่างที่ผมยังไม่ได้อัดคลิป part 2เนี่ยผมก็ลองเอาทีมนี้ไปเล่น กับบอลตัวแล้วนะก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับ <coughs> โอเคชวาย คาโนกูครับผมไปที่โอลิเซ่โอลิเซ่โอลิเซ่โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยไม่ได้ปะ บังไม่ได้ เอาแล้วมานี่ เฟอร์ดินานด์นี่ไง เฮ้ยคาโนกูคาโนกู ไหลให้โอลิเซ่ครับผมโอลิเซ่มา ลุยดวลกับฟานได อุ้ยฟานไดเก่งจริง โอเคได้อยู่เอาคืน เฮ้ยอย่าค้างดิเอา โอ้โห ค้างเลยนะจบเลยโอเคมูเซล่า โอ้โหไหล โอเคยังได้ยังได้คาโนกูไปที่เฮ้ยยกไปที่มานี่แล้วยังไงต่อมานี่มาเลนเช็คมาแล้วยิงเลยโอ้โหยังจะมาแย่งอีกซ้ำไม่ได้ โอ้โหอะไรวะหลังเขาเหนียวมากเลยเนี่ย <coughs> เฮ้ยต่อไข่เอาไม่ผ่านนะครับดีลอเรนโซเรา โอเคไหลไปที่โอลิเซ่ใหม่ โอลิเซ่โอ้ฟ้าโอเค โอเคนะผม จ่ายไปให้ใครดี นี่เลยข้างๆข้างๆปลอดภัยสุดปลอดภัยสุด แล้วก็ไหลยาวให้มานี่ มานี่มาแล้วหมุนมาอุ้ยโดนดึง โดนดึงยังได้อยู่ ยังได้อยู่แล้วหาช่องใจให้มูเซล่ามูเซล่าพลิกกลับมาโอ้โหนึกว่าจะหาย เอาวะเอาวะ บางไว้ดูโนเมนเดสโอเค เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด สัมผัสแรกเหมือนกันนะสัมผัสแรกของดูโนเมนเดสใครอีกอะโอลิเซ่ก็สัมผัสแรก ตอเรสก็สัมผัสแรกเหมือนกันนะผมก็ไม่ได้เคยใช้อุ้ยอุ้ยตอเรสตอเรสตอเรสโอ้โห ไม่ยิงเลยอะเฮีย ผมสัมผัสแรกเยอะมากนะผมก็ไม่ได้เคยเล่นนักเตะเยอะส่วนใหญ่ก็จะเล่นนักเตะซ้ำๆมาแหละนะเออโอเคฟูดินัน ไหลไปโอเคโอลิเซ่หลบโอ้ยชนเลยนะฟาวดิเอาเราได้เราได้ เอ้า โอ้โห เกินไปเอาว่าเราเป็นฝ่ายรุกเขารัวๆนะครับเฮ้ยเขาได้ดิใช่ไหมเอาเราได้ดิ งั้นเราก็ปรับบุกเลยนะครับโอเคโอลิเซ่ ไปที่คาโนกู ไหลไปดิลอเรนโซครับผม ดิลอเรนโซพาบอลขึ้นเกมมาใจเย็นเลี้ยงหลบก่อนโอเค ให้โอลิเซ่โอลิเซ่โอลิเซ่หลบฟันได้มาได้เฮ้ยเลนเช็คมาแล้วยิงเลยดิโอ้โห เอาเรื่อง โอเคนะผมลูกแรกประเดิมไปด้วยดีครับผมโอลิเซ่ยิงนะผมนาที51นะ อุ้ยถือว่าพิ้วมากเลยนะโอลิเซ่นะผมให้พิ้วกว่าแกเรเบลอีกนะเพราะว่าแกเรเบลรู้สึกว่าตัวมันใหญ่นะเออตัวมันออกจากทางด้านใหญ่ไปหน่อยนะ อุ้ยชนเลยเหรอใจเย็น คาโนกูมานี่ ตอเลส ตอเลสตอเลสอุ้ยตอเลสตอเลสโอ้โห ได้อยู่ครับคาโนกูไหลให้ชวายชวายยิงอุ้ยไม่ได้อุ้ยคาโนกูใช้ตัวบัง อุ้ยแต่คาโนกูแข็งมากเลยนะเออชอบชอบดักเลยดักเลยใกล้แน่ ใกล้หรือไกลทรงนี้น่าจะไกลนะ อ๋อเขานิ่งไปแล้วนั่นน่ะ เอาแล้วครับนิ่งไปแล้วโอ้ยได้อยู่ได้โอเคคาโนกูครับผม มูเซล่าไหลไปดิโอลิเซ่ โอลิเซ่อุ้ยหมุนหลบมาแล้วแทงให้ตอเลสตอเลสมาแล้วยิงเลยโอ้โห ใครวะชื่ออะไรไม่รู้นะผมไม่ได้เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะไม่ค่อยรู้เรื่องเลย โอเคนะผมเดี๋ยวลองลูกเปิดของนูโน่เมนเดสนะผมกับเฟอร์ดินานด์วะใช่ไหมเฟอร์ดินานด์นะผมม่งไปนี่ไง คมๆเลยนะเนี่ย อันนี้น่าจะเกี่ยวกับโกเขาแหละนะไม่ได้เกี่ยวกับกองหลังผมโหม่งดีหรอกเพราะเราก็โหม่งไม่ได้ไวนะเราโหม่งช้ามากเลยนะ แต่เฟอร์ดินานด์ครบเครื่องจริงครับมีทั้ง power header แล้วก็เน็ต tackle นะครับชอบมากอุ้ยพี่เห็นช่องเห็นช่องอุ้ยเห็นช่องโอ้โหไม่ได้ว่ะโรเบอร์สัน มูซาร่าไง ยัง เฟอร์มิโนซาร่า อุ้ย ยกมา เอาแล้วดิโรเลนโซไหวไหมเนี่ย ไหวไหวไงโอ้โหเราแข็งอยู่แล้ว คาโนกู ตอเลส ตอเลสตอเลสพาทุอุ้ยโรเบอร์สันเองก็ดึงบอลไปได้เนาะ ออกนั่นไงว่าแล้ว ส่วนขออีกสักลูกปิดเกมปิดเกมตอเลส ตอเลสพาทัวร์ โอเควันทวน แทงไปคาโนกูได้อยู่ อุ้ยคาโนอุ้ยหลบมาได้ว่ะอุ้ยผิวผิวมีความผิวมีความผิว สบายไหลไปอุ้ย เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยเฟอร์มิโน อุ้ยมานี่มานี่ หักเข้าในนะหักเข้าในนะระวังนะระวังนะ ระวังนะระวังนะโอเคเรียบร้อยคืนหลังจบเลยทีนี้ โอเคเอ้ยเราได้ประตู2ลูกนี่หว่าลืมไปนะ โอเคนะผมก็จบไปนะผมสำหรับตาแรกนะถือว่า very good มากผมเดี๋ยวเราไปเจอในตาต่อไปกันนะผมไป โอเคนะผมมาอยู่กับอุ้ยเจอโอลิเวอร์คานว่ะทีมอะไรไม่รู้นะครับ มาว่ะนะครับสัมผัสแรกเจอโอลิเวอร์คานนะครับ โอเคนะผมเราอยู่กับแผน33 attack เหมือนเดิมนะครับ แผนนี้เราจะเล่นให้ช่ำชองไปเลย มานะผมชุดเราสีแดงนะครับชุดเราสีส้มเอ้ยชุดเขาสีเหลืองไม่ใช่สีเหลืองดิสีฟ้าโอ้โห นะผมไม่ได้ตาบอดสีนะผมขอไปนะครับผมพูดผิดเฉยๆเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดิเคียเคลียร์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 ดูนุ่มไม่ได้โอ้ยสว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 ย อุ้ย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 ดิเคียเซฟ อุ้ยดิเคียเซฟโอ้โห มาดิเหนียวอะครับเหนียวอะครับโอเคสวนสวน มานี่ ชบายขึ้นโอ้โหชบายก็เก่งเลยนะ โอเคไหลไปชบาย โอเคมูเซล่า มูเซล่าครับผม หลบแม็กไกวอุ้ยได้มาสอง อุ้ยได้มาสามแล้วยิงเลยดิโอ้โหมูเซล่า มูเซล่าโอ้โห หลบมาหมดเลยเนี่ยดูดิปึ๊บว่ะโอ้โหวิวมากนะด้วยความที่ตัวพี่แกมันเล็กด้วยเนาะ เอาเรื่องนั่นโอลิเวอร์คาร์นะไม่เซฟเลย วิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้วโอ้ยคนนี้เน้นเปิดนะเนี่ย โอเค มานี่อ้าวซัมบอสซัมบอสหลุดตำแหน่งซัมบอสหลุดตำแหน่งมานี่ไปดิซัมบอสหลุดตำแหน่งมานี่ก็ไปดิครับรออะไร เปิดไหม ยังดีกว่ายังดีกว่ามานี่มานี่มานี่ลิ้นผิวโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องไหลไปชาวายชาวายมาเลยเช็คมาแล้วยิงโอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ป่ะติดเอ็กเสียงนะเฮ้ยดูโนเมเดสดูโนเมเดสกลับเข้าสนามดูโนเมเดสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งไปไหนเนี่ย โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้โห ดูโนเมเดสมันออกสนามไปทำไมอ่ะเอ็งนี่โอ้โหเพิ่งเริ่มเกมเองเหนื่อยแล้วเหรอเนี่ย งงนะมันออกไปสนามทำไมอ่ะ ไหลมานี่ มานี่โอ้ยยังได้อยู่นะยังได้อยู่ โอเค ตอเลส ลิซี่ โอ้โหค้างเกินโอเคยังได้ ดูกองหลังไว้ดูกองหลังไว้โอเค สมดุลสมดุลไป เฟอร์ดินานด์มงเฟอร์ดินานด์มี power header โอ้โหเปิด โอ้โหแม็กไวโอ้โห เองก็เล่นเก่งเกินนะ โอเค มานี่ไหลไปชาวาย ชาวายรอจังหวะ โอเคมูเซล่า ดูโนเมเดสคานโดกู โอลิเซ่โอลิเซ่ไม่ต้องเล่นท่าแล้วยิงเลยไงโอ้โห สวยงามจัดไม่ต้องเล่นท่านะเพราะว่าเราได้แบบเขาเรียกเราได้แบบได้มุมยิงละนะครับเราไม่ต้องเล่นเช็คหลบละ เลนเช็คเข้าข้างในก็มีโอกาสจะติดกองหลังนะครับเลนเช็คออกข้างนอกก็มีโอกาสที่จะยิงไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่ไม่โค้งแหละแต่อาจจะไม่เข้ากรอบนะครับ โอเคนะครับครึ่งหลังเราก็ได้บอลว่ะ เขาไล่บอลดีมากเลยนะกดดันเราได้ดีมาก โอลิเซ่โอ้โหเบลเบลเบล เบลบอกเกมรับมันจะกากอะไรขนาดนี้ลงมาเล่นเองเลยนะครับ <laughs> โอเคมูเซล่าอ้าวโอ้โห อะไรของเองเนี่ยได้หนึ่งประตูแล้วแบบ พอแล้วเหรอ พอใจแล้วนะเขาพอใจแล้วโอเคมูเซล่า ยังไอตัวนี้มันไวตัวนี้มันไวโอเค โอเคหมุนมาไหลไปมูเซล่า มูเซล่ามูเซล่า ยังไงดี ยังไงดียังไงดีไหลไปดีโอ้ติด โอ้ยอุ้ย เบลไวนั่นน่ะเบลไวนั่นโอเว่นก็ไว จะยก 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 เฮ้ยเฮ้ยดูโนเมนเดสชอบตัวนี้ว่ะ เก่งจัง สัมผัสแรกนะครับ ไม่เคยได้เล่นดูโนเมนเดสเลย โอ้ย ค้างเกิน โอ้ พอจับบอลก็ค้าง อะไรวะ งง แล้วเขาเปลี่ยนสำรองครั้งใหญ่เลยนะ เปลี่ยนยันกองหลังอ่ะ โอ้โห เปลี่ยนอะไรว่า ชื่ออะไรวินเทอร์อะไรสักอย่างเนี่ย เปลี่ยนเป็นแดนเบิร์นนะ นูโนเมนเดสนี่ไง โอ้โห โอ้ย สลาตันยิงล้ำหน้า อ๋อเขาส่งเทพเจ้าลงมาแล้วนี่ว่า ส่งสลาตันเบิร์นใครอีกคนวะ ไม่รู้แล้วครับ เราจ่ายให้ตรงนู้นก่อนปลอดภัยสุด แล้วก็กลับไปที่ดูโนเมนเดสโอเค ไหลไปมานี่ โอเคนะครับ ให้กลางลุกหลบมา โอเค คาโนกู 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 โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค โอเค ต้องเล่นงงๆหน่อย ไหลไปที่มูเซล่า คืนละขาแทงไปชวายิง โอ้โหโอ้โห โคตรเป็นงานอะเอาจริง ดูใหม่นะ ปึ๊บปึ๊บมูเซล่ามา ตอเลสเห็นแล้วแทงให้อย่างสวยอะแล้วชวายิงโคตรคม โอ้โห ทีมนี้มันประสานกันเป็นงานมากเลยนะเว้ย เอาจริง ชอบอะนักเตะทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำประตูหมดเลยนะครับ มาเนี่ยหลบมา โอเค คาโนกู fake shot โอเค ไหลให้ตอเลส ตอเลสซิ่ง ซิ่ง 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 เลนเช็คมา เลนเช็คมา โอ้โห โอ้โห โอ้โหอุ้ยโคตรเก่งตอเลสแค่ผมเลนเช็คเนี่ย ผมไม่ได้เล่นท่าอะไรเยอะแล้ว เลนเช็คสองครั้งเองนะครับยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับ จะจ่อขานี้ก็ต้องเข้าแล้วไหม นี่คือโอลิเวอร์คานนะผมถือว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับผมคือโอลิเวอร์คานก็เฉยๆนะครับไม่ได้เซฟมากนะ โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปเจอในเกมต่อไปกันเลยนะผมไปโอเคนะผมมาอยู่กับแผน 4-3-3 Holding นะก็แผนนี้ก็จะคล้ายๆattack นะ แต่ว่าจะเปลี่ยนแค่กองหน้านะผมจากตอเรสเป็นฟานเบอร์ซี่นะผมนะ แล้วก็เปลี่ยนจาก CM จากมูเซล่าเนี่ยเป็นโรดี้แทนนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งใจไว้นานแล้วแหละนะว่าจะเอาเพอร์ซี่เข้าทีมหลักเลยนะครับ ไปเลยส่งเพอร์ซี่วิ่ง ส่งเพอร์ซี่วิ่ง แล้วโอลิเซ่เปิดไง อุ้ยอุ้ยมามามา มง แล้วยิงเลยดิ โอ้โหเพอร์ซี่ต้องบอกว่ามีความเร็วมากเลยนะตัวนี้นะ โอลิเซ่ก็เปิดบอลแม่นนะถนัดสองเท้าด้วย very good มากนะผม ได้ประตูนาทีที่4นะโคตรไวเฮ้ยรู้สึกเหมือนจะเจอฟูลิเวอร์พูลแล้วนะใช่ไหมเออฟานไดเนี่ยใครอีกอะคาราเกอร์ก็อยู่ลิเวอร์พูลแม็กอลิเตอร์ก็อยู่ลิเวอร์พูลน่าจะเจอฟูลิเวอร์พูลนะผมนะนักเตะปัจจุบันผสมกับตำนานนะอุ้ยตึงนะเนี่ย ตึงนะเนี่ยเขาสามดาวเขาสามดาว เอาเราใจติดอุ้ยน้องเขา fake shot นะฮะ นั่นแหละ DKR ผมชอบมากตัวนี้นะครับ ไม่ผิดที่เลือกตัวนี้ มานี่มงได้ โอเค ฟานเพอร์ซี่ เฮ้ย เพอร์ซี่ไหล ชวาย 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 อุ้ย ปิงปองชนว่ะ โอ้โห เขาเปิดไป ดีอาร์ต ดีอาร์ตไม่วิ่งนะครับ เราได้ อุ้ย อุ้ย ใจเย็น ใจเย็นก่อน ดีอาร์ต เองก็จะเกินไป ชนดีลอเรนโซเรากระเด็นเลยนะครับ ใช่ไหม หรือว่าเฟอร์ดินานด์วะ สักตัวนั่นแหละ ใจเย็นนะครับ นักเตะเขาลงไวมากเลยนะ เป็นนักเตะน่าจะดีที่สุดปะเนี่ยนะครับ ร่างท็อปๆเลย ฟิงปอง โอเค เฮ้ย คืน คืน เฮ้ย แทง เห็นช่อง เฟกช็อต โอ้ย ฟานได กูกะจะเฟกช็อตแล้วยิงเลยนะครับ ฟานไดอะ นี่มันตัวใหญ่ด้วยไง อุ้ย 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 วิ่ง วิ่ง ดีแก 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 มาดิ เฮ้ย เขา เอา ค้าง ค้าง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เอา โรบินสัน อุ้ย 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 โอเค เฟอร์ดินานด์ หมดไปนะผมนะ เออ แล้วผมลืมบอกไปนะครับ อันนี้คือแบบไม่แรงนะ เออ ซึ่งคือที่มันตึงเนี่ย น่าจะเป็นเกี่ยวกับนั่นแหละนะ ทีมเขากับทีมผมมันตึงกันนะ มันก็ อันนี้สาเหตุที่ผมเล่นแบบไม่แรงเนี่ย ก็ลืมบอกไปนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เออ คือผมแบบกดเริ่มอัดช้าไปหน่อยนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมมาอยู่ในโหมดแบบไม่แรงเนี่ย เพราะว่าผมลองเอา 4-3-3 Holding ไปลองในแบบแรงแล้ว รู้สึกว่ามันเล่นยากกว่าแผน 3-3 Attack ว่ะ เอาจริงนะ 3-3 Attack มันเป็นงานกันมากนะ 3-3 Holding เป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ 3-3 Holding แบบเล่นใครเล่นมันเลยอะนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ลองเล่นแบบไม่แรงดูนะ เพื่อที่จะทำให้เกมมันผ่อนคลายนะครับ ซึ่งมันก็แทบไม่ได้ต่างอะไรครับ เผลอๆตึงกว่าด้วยซ้ำ อุ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอลิเซ่ผมมันแข็ง โอเคนะผม ไหลให้ อ้าว มาเคราโน่ว่ะ อุ้ย นี่ไง เขาสามดาวนะ อุ้ย โอเค เฟอร์ดินานด์ ชวาย ฟานเพอร์ซี่ อุ้ย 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 มาเคราโน่ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ ชนมันสวย ถือว่า AI เราเก่งมากเลยนะ ทีมเราอะ แทง ได้อยู่ โอเค ฟิงปอง อุ้ย เข้าแรงเกินนะ เองก็เข้าบอลแรงไป นู่น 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 ตรงนู้น ตรงนู้น เพื่อความปลอดภัยนะ เราจะไม่จ่ายใกล้นะ เออ ฟานเพอร์ซี่ ฟานเพอร์ซี่ อุ้ย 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 โอ้โห โอ้โห ทำไมมันไม่แบบขยับยิงอะไรหน่อยวะ เอ้า เอ้า อ้าว แล้วไหลให้ดี แล้วโรดี้ โอ้โห อุ้ย ผมก็ตอนแรกผมจะกดยิงเลยนะ แต่ว่าอยากลองจ่ายให้ดูนะ สรุปจ่ายได้ด้วยนะ เออ แล้วโรดี้ยิงไปนะผม อุ้ย นี่ไงนะครับ ตัวที่เราเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เอาโรดี้มากับ เฮ้ย โอ้ อะไรอะ เกิน โอ้ ผมแค่ยิงลูกแบบนี้เอง ใจเย็นเฮีย อย่าเพิ่งตัดพ้อสิ เอา โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ เฮียแกเขาไปตัดพ้อซะแล้วไง โอ้โห โดนโรดี้ผมยิงไปนะครับ อะไรอ่ะ ถ้าครบสามลูกเขาจะหลุดนะครับ เดี๋ยวผมดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ถ้าครบสามลูกปั๊บหลุดแน่นอน เกินไป อันนี้น่าจะรู้นะเขาเลยไม่หยุด พอแล้ว มันแค่ไม่แรง นี่แบบไม่แรงนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ จบเกมอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะไม่เปิดโครงแล้วกัน เดี๋ยวเราลูกสุดไหลไป เอาทำไมมันเปิดล่ะ มันเปิดได้ยังไง แล้วโอดิเซ่มา อ้าวไม่ได้ ใจเย็น โอ้โห หมดแล้วนะ นี่แบบไม่แรงนะเนี่ย เฮียแกจะเครียดอะไรขนาดนั้น เออ ไปไปไป จ่ายให้ใครดี นู่นนู่นนู่นเปิดไป ฟานเพอร์ซี่ โหม่งไปอีกสักลูก ไม่ได้ โอ้ย เฮ้ย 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 มาว่ะ เครื่องติดว่ะ เครื่องติดว่ะ เครื่องติด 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 โอ้ย สาวบอลอะไร ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย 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 ไวมาก ไวมาก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อยนะผมนะ โอเคนะผมก็ไม่เป็นไรนะ นี่แบบไม่แรงนะเนี่ย เออ ทำไมเขาเครียดอะไรขนาดนั้นล่ะ นั่นอ๋อมีชูกล้ามด้วยอะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวดี เดี๋ยวดีร้ายอะไรเนี่ย ผมก็งง เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะ แต้มแรงไม่ขึ้น เนี่ย แบบไม่แรง อะไรของพี่แกอะ โอเคนะผมช่างมันแล้วกันนะผม เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะผม ไป โอเคนะผมมาสรุปกันนะ ผมจะสรุปเป็นแผนๆไปเนาะ ผมรู้สึก 33 แอทแทกอะกับทีมเนี่ย ผมรู้สึกผมเล่นโคตรเข้ามืออะ เอาจริงนะ คือแบบว่านักเตะทุกตัวมันช่วยกันมากเลยนะ ไอ้หกตัวแดนหน้าผมเนี่ยมันช่วยกันมากเลยนะ เออ คาโนกูอาจจะแบบว่าแย่งบอลใช่ไหม ไหลให้มูเซล่า มูเซล่าเลี้ยงพิ้วไหลให้ชวาย ชวายแบบไหลให้โอลิเซ่อะไรเงี้ย มันแบบมันเป็นงานกันมากเลยนะ ผมชอบมากนะครับ แล้วแบ่งกันยิงนะ บางทีก็กองหน้ามาแอสซิสต์ให้กองกลางก็มีนะครับ โคตรชอบนะแผนนี้ ซึ่งก็ อุ้ย ขอไปนะ <laughs> สะอึกนะ ขอไป ซึ่งตัวที่ผมคิดว่ามองว่าน่าเล่นมากแล้วก็คุ้มเนี่ย ผมว่าโอลิเซ่ว่ะ โอลิเซ่กับตอเรสก็คือโนหนึ่ง เอาจริงนะครับ มูเซล่าเนี่ยผมรู้สึกว่าเก่งนะ เออ ก็เก่งเหมือนกันนะมูเซล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่เล่นเข้ามือมากกว่านะ เพราะว่ามูเซล่าจะเป็นสไตล์ตัวเล็ก ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ เวลาโดนชนจะปลิวง่าย แต่สำหรับผมอะไม่ติดปัญหาเลย สำหรับผมคือเก่งมากมูเซล่านะครับ ซึ่งผมชอบมาก ส่วนที่คาโนกูกับชวายเนี่ย ผมให้เป็นคู่หูกองกลางที่ดีที่สุดเลยนะ เพราะว่าคาโนกูเนี่ยได้ทั้งรุกทั้งรับ ชวายสไตรเกอร์ก็ได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับ ได้ทั้งคู่อะนะครับ คาโนกูได้เรื่องเท้าไง ชวายสไตรเกอร์ได้เรื่องสูงๆไง เวิร์กเรท เนี่ยมันดีคนละอย่างครับ แล้วมันแบบพอมันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันดีแบบดีครบเครื่องอะ เออ ชอบจริงนะครับ มาเน่ก็ไวนะ ไม่ได้ช้านะ มาเน่พลิ้วด้วยตัวเนี้ย โคตรเก่งนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่เก่งนะ แต่ลองเล่นไปเล่นมานะ สุดยอดนะมาเน่ นะ โอลิเซ่ก็โคตรเก่งพลิ้วจัดนะครับตัวนี้นะ ผมให้พลิ้วกว่าแกเรธเบลเลยนะ เพราะว่าแกเรธเบลเนี่ยมันจะมีส่วนสูงที่เยอะกว่าโอลิเซ่นะครับ แกเรธเบลเนี่ยจะสูงประมาณ 180 เท่าไหร่วะ 186นะแล้วก็น้ำหนัก 81 นะครับก็โอลิเซ่เนี่ยจะเตี้ยกว่าแล้วก็จะน้ำหนักเบากว่านะทำให้โอลิเซ่เนี่ยเวลาสับเวลาตอกเนี่ยมันจะดูไวกว่านั่นเองนะครับนะส่วนตอเรสเนี่ยโคตรเก่งโคตรพิ้วโคตรคมโคตรไวตัวเนี้ยผมให้ครบเครื่องอีกตัวหนึ่งเลยนะครับตอเรสนะ ซึ่งราคาเนี่ยแพงมากนะตอเรสอยู่ที่800กว่า M นะก็ใครอยากดูราคาเต็มๆเนี่ยไปดูคลิปที่แล้วได้นะคลิปที่แล้วผมทำไปหมดแล้วราคาก็ไม่ได้ขึ้นแล้วก็ไม่ได้ลงมากนะจากคลิปที่แล้วนะ ส่วนมามองทางด้านเกมรับเนี่ยเฟอร์ดินานด์เนี่ยโคตรเก่งนะ AI โคตรฉลาดอะเอาจริงนะมันวิ่งมันคือ work rate เป็นปานกลางปานกลางจริงนะครับแต่ว่าเวลามันขึ้นสูงเนี่ยมันก็จะแบบว่าพยายามวิ่งกลับมาช่วยเกมรับบัตโตนี่นะ นี่คือข้อดีนะครับส่วนนูโน่เมนเดสเนี่ยถือว่า AI เก่งมากนะสามารถดักจับพวกRW ที่วิ่งไวได้อย่างเมสซี่ยาเมาอย่างเงี้ยอย่างที่เราเจอมานะมันจับได้หมดเลยนะนูโน่เมนเดสนะครับถือว่า very good มากนะผมนะส่วนพวกตัวเดิมนะอย่างบาโตนี่ดีลอเรนโซกับประตูเนี่ยประตูเนี่ยยังเหนียวแน่นอนนะผมเดเคียนะครับชอบมากตัวนี้ ส่วนบาโตนี่กับดีลอเรนโซก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ถือว่า very good นะผมเสริมอีกนิดหน่อยนะฟันเบอร์ซี่กับโรดี้เนี่ยโรดี้ผมรู้สึกว่า AI เนี่ยเก่งมากนะขยันลุกขยันรับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นขยันลุกมากกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่โรดี้เนี่ย เวลามันเจอเกมรับแบบตัวตัวเงี้ยโรดี้มันเอาอยู่เลยนะเพราะมันตัวใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนฟานเบอร์ซี่นะผมให้พิ้วมากนะพิ้วมาก ถ้ามัน train 30นะผมว่ามันจะเร็วกว่าตอเรสเลยนะครับตอนนี้มัน train 25เองนะมันก็เลยวิ่งช้ากว่าตอเรสนะครับถ้า train 30จะไวกว่านี้นะแต่ว่าผมแบบ ยังตีมันไม่ติดนะตีไป10%หลายตัวแล้วยังไม่ติดเลยนะฟานเบอร์ซี่นะก็เล่นเป็นแดง train 25ไปก่อนนะก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะสำหรับฟานเบอร์ซี่นะ โอเคนะผมประมาณนี้ผมสำหรับแผนเรานะแล้วก็สาม holding เนี่ยก็ อันนี้อาจจะแย่กว่า attack เลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเล่นไม่ค่อยเข้ามือเลยสำหรับผมนะผม attack เนี่ยเป็นงานกันมากเลยใช่ไหมแต่ holding เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมาคนละงานกันอะเหมือนมาคนละแบบเหมือนไม่รู้จักกันเลยนะเล่นไม่ค่อยออกเลยนะสำหรับ holding นะสำหรับส่วนตัวเนี่ยผมว่า attack เนี่ยคือที่สุดแล้วนะครับส่วนแผน 4-2-4 เนี่ยถามว่าทำไมผมไม่ลองก็ อยากลองแผนอื่นนะครับส่วนใหญ่ผมเสริมทีมมาก็แผน 4-2-4 นะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแผนที่เล่นง่ายแล้วนะแผน 4-2-4 เนี่ยมันเน้นแบบเน้นลุกแบบลุกจะๆเลยนะเพราะหน้ามีทั้ง4ตัวนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นแผน 4-3-3 นะครับผมแผนสไตล์คลาสสิกนั่นเองนะครับ โอเคนะผมประมาณนี้แล้วก็จบไปแล้วนะผมสำหรับการเอาทีมหลักมาลงเล่น rank นั่นเองนะก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ AFC Champion 1ดาวนะเพราะว่าไปเล่นแพ้มานะใช้ holding มาใช้แผน holding ปั๊บแล้วแพ้เลยนะก็เลยคิดว่าอ่ะลองไปเล่นแบบไม่ rank ดูนะ โอเคนะผมก็ช่างมันละกันนะผมได้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TC TIGER CONTROL นะครับโอเคนะผมสำหรับวันนี้นะผมมาแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะผม bye.